เห็นไหมเมื่อกี้ร้องไห้ตอนนี้หัวเราะแล้วเห็นจิตใจที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไหม ไอ้เนี่ยเป็นสภาวะที่มันไม่เที่ยงแท้ไม่ยั่งยืนยึดอะไรไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ตลอดเวลาหรอกวันนี้หัวเราะอีกวันนึงโอ้โหเจ็บปวดทรมานกว่าจะทำใจความเจ็บปวดได้ผ่านไปอีก4วันเอาหายหัวเราะไปอีก 2-3 วันอีกแป๊บนึงทุกข์ร้องไห้อีกแล้วเนี่ยมันเป็นไปอย่างเงี้ยคราวนี้เราต้องดูว่า อะไรวะที่มันจะทำให้เรา มีอิสระจริงๆอิสรภาพ จากตัวเองจริงๆมันไม่ได้อิสรภาพอะไรจากคนอื่นเลยนะอิสรภาพจากอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยที่มันมีอยู่ตั้งอยู่ที่มันไม่เที่ยงแท้ยั่งยืนเนี่ยจะทำไงดี เอ๊ะแต่เราก็รักเขานี่หว่าเราก็อยากให้เขาอยู่กับเรานี่หว่าเราก็กลัวเขาไม่อยู่กับเรานี่หว่าเราก็กลัวเขาหลายใจนี่หว่าเขาก็มีอื่นด้วยนี่หว่าอู้จะทำไงกับชีวิตแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่ารักเป็นทุกข์ แต่ไม่มีรักก็ทุกข์รักก็ทุกข์ไม่รักก็ทุกข์มันก็ทุกข์ไปด้วยกันในนั้นนี่จะทำยังไงอะทีนี้ เพราะฉะนั้นคนก็เลยวุ่นวายเวียนวนเพราะว่าไม่เข้าใจธาตุแท้ของความรัก ว่ามันคืออะไร ไม่เข้าใจเพราะว่าปุถุชนนี่มีความรักนี่โคตรฉาบฉวยและแห้งแล้งเหี่ยวเฉาคับแคบตีบตันมืดบอด มันเป็นความรักที่คนด้วยกันเองก็เข้าใจว่ารสชาติแบบนี้มันดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องธาตุอย่าเพิ่งอันนี้กำลังพูดเรื่องธาตุแท้ก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> หัวเราะอะไร <laughs> นี่คนนี้เป็นแฟนกันใช่ไหม โอเค จะได้ <laughs> นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะเข้าวิชาธาตุแล้ว เอาแต่ละธาตุก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ขำๆหน่อยนะจะได้ไม่เครียดใช่ไหมหัวเราะนะ ธาตุแท้ก็คือไม่เที่ยงแท้นะ แล้วทำไงที่เราจะทำใจกับไอ้ความไม่เที่ยงแท้ เพราะเราไปหวังให้คนอื่นเที่ยงแท้ตัวเองก็ยังไม่เที่ยงเลย จริงไหมตัวเองก็ยังเอาเที่ยงไม่ได้ โอ้แล้วพอไปฟังธรรม บางคนเนี่ยก็ไปเข้าไปฟังผิดว่าเนี่ยครูบาอาจารย์คนนี้บอกอะไรก็ไม่เที่ยงอะไรก็ไม่เที่ยงงั้นเราก็ไม่ต้องไม่เที่ยงอะไรกันเลยเดี๋ยวอะไรก็เราเอาความไม่เที่ยงไปใช้ให้สมกับกิเลสตัวเองก็ฉันไม่เที่ยงไงมันไม่มีอะไรเที่ยงหรอกฉันรักเธอฉันก็ไม่รักเธอก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันไม่เที่ยง <laughs> ถ้าเธอไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรยึดอะไรไม่ได้หรอกชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนไปโหพอเป็นด้านนี้ปุ๊บเนี่ยคนที่คิดอย่างเงี้ยเข้าใจว่าอันนี้คือสภาวธรรมเลยนะ กลายเป็นคนที่ยึดเอาความไม่เที่ยงเป็นสรณะเพื่อกระทำกรรม เพื่อให้จิตใจของตนเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยตามอารมณ์ที่ต้องการปรารถนา หรือตามความหลงอะไรของตัวเอง อันนี้ก็เข้าใจผิดนี่ต้องพูดเอาไว้ก่อนว่าไหนอันไหนคือธรรมอันไหนคือไม่ธรรมคำว่าไม่เที่ยงอันเดียวกัน แต่ออกจากใจของคนที่มีธรรมต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ไม่ใช่ธรรมละ สิ่งใดที่คงอยู่สิ่งนั้นเป็นธรรม หมายถึงอะไร สิ่งใดคงอยู่สิ่งนั้นเป็นธรรม สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ใช่ธรรมสิ่งใดแปรเปลี่ยนเสื่อมสลายสิ่งนั้นไม่ใช่ธรรม ความดีที่ไม่จริงใจไม่เที่ยงแท้มันก็ไม่ใช่ธรรมการให้ทานที่หวังไปสู่อย่างอื่นแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยก็ไม่ใช่ธรรม เป็นไปเพื่อ ในการกิเลสโลภหลง หรือว่า อารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เรา ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันก็ไม่เที่ยงแท้สุดท้ายก็พ่ายแพ้ฝ่ายที่ทำให้เกิดโลภเกลียดโกรธกินกามโกรธเกลียดอยู่ตลอดเวลานั่นก็ไม่ใช่ธรรม แต่ผู้ที่เห็นสิ่งนี้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นธรรม เพราะฉะนั้นผู้ที่เห็นใจตนเองเห็นอยู่ตลอด ว่ามีสิ่งนั้นเกิดสิ่งนี้ดับ ไม่เที่ยงแท้เป็นอนัตตาจนใจของผู้นั้นเนี่ยเข้าสู่ความตั้งมั่นและสงบ แล้วก็ปลอดภัยจากอบายมุขทั้งหลาย หรือว่าทางที่ไปสู่ นรกอเวจีหรือว่าอบายภูมิ เนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เหนือสิ่งนั้นแล้ว เป็นผู้อยู่เหนือกิเลส เหนือไอ้รักโลภโกรธเกลียด พวกความหลงมัวเมาทั้งหลายนี่สิ่งนี้คงที่ อยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้สิ่งนั้นคงที่ แต่หากว่าอยู่ใต้ภายใต้สิ่งนั้นอยู่ก็ยังไม่ใช่ธรรม เขาเรียกว่าสังสารวัฏ แต่สังสารวัฏเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมีขึ้นดับเกิดดับแตกดับเปลี่ยนแปลงไป ผู้ที่กำหนดเห็นในสิ่งนี้จึงเป็นธรรม ผู้ที่ไม่เห็นแต่ถูกสิ่งเหล่านี้ย่ำยีอยู่จึงไม่ใช่ธรรม